วันรับแขกวันนี้นะคะ ต้องมาถามเคล็ดลับเมียรักเมียหลงนะคะ แม้งานจะเยอะตั้งแต่ตี 4ยังไงก็ตามนะคะเขาทำได้อย่างไรคุณอั๋นภูวนาทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้
ฉันต้องถามคุณจริงๆเพราะดิฉันเห็นในคลิปคุณนะ แต่ละวันแต่ละวันนะภรรยานี่นั่งเดินหน้ายิ้ม
แหมก็เราก็ทำให้เขามีความสุขในทุก ๆ รูปแบบแต่แบบพูดว่าเมียรักเมียหลงปุ๊บเขินเลยมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
เอาหรือจะไม่จริง
เราก็ดูแลกันและกัน
หรือแม้กระทั่งแบบว่าทำงานอยู่เมียโทรหาอย่างเงี้ย
เอ้าก็ต้องโทรหาเขามันเป็นเรื่องปกติ
โทรหาแล้วเรียกโทรหาแล้วเรียกกลับบ้านด้วยอ่ะ
เขาก็ออกก็บอกให้ไปช่วยเลี้ยงลูกไม่ได้มีอะไรหรอกโทรมาก็ใช้งานทั้งนั้นแหมแซวๆกันฮะ
<laughs> เออ
<laughs> ก็ไม่ได้มีอะไรแบบถึงขนาดนั้นว่าเป็นพิเศษหรอกครับแต่จริงๆแล้วผมแค่อยากจะบอกเรื่องของ โดยส่วนตัวนะครับ
อืม
กับเรื่องของสิ่งที่ตัวเองให้ความสำคัญในหลายๆด้านนะครับก็คือผมคิดว่าเราต้องเป็นคนดูแลตัวเองตามสมควรนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เชื่อไหมว่าคุณพ่อคุณแม่สอนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยว่าไม่ว่าจะแต่งงานแล้วหรือยังอย่าปล่อยตัวนะลูกเขาพูดแบบนี้นี่คือคุณแม่พูดนะไม่ได้แปลว่าเราควรยึดติดกับเรื่องภายนอกนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าเราเหมือนกับมันเป็นความรับผิดชอบซึ่งกันและกันเราอยากเห็น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คนที่อยู่ข้างๆตัวเราหรือรอบๆตัวเราเป็นยังไงเราก็ควรต้องเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีของเขาแบบนั้นเหมือนกัน
ค่ะ
หนึ่งในสิ่งที่สำคัญมากๆจากตัวผมเองแล้วผมรู้สึกเลยก็คือ ผมอะถ้าพูดนะย้อนกลับไปนะเคยมีความทรงจำกับเรื่องของความรักซึ่งเป็นเรื่องปกติของคนเราเนี่ยแหละ
อืม ค่ะ
แล้วก็พอเรามีความสัมพันธ์เราคบกับคนคนหนึ่งแล้วมันก็แยกห่างจากกันไปอย่างเงี้ย
อืม
แล้ว ที่อาจจะเล่าให้ฟังก็คือมันเป็นความประทับใจจากครั้งหนึ่งก็คือหลังจากที่มันเลิกรากันไปแล้วเนี่ย
อืม
เรา มีภาพของความทรงจำของความประทับใจนั้นเนี่ยซึ่งมันก็ค่อยๆจางหายไปแต่มันกลับมาเด่นชัดอีกครั้งหนึ่งในวันหนึ่งซึ่งเราไปได้กลิ่นกลิ่นหนึ่งซึ่งนี่คือเรื่องจริงทุกอย่างเลยนะ
อืมอืมอืม
ปุ๊บขึ้นมาปุ๊บแล้วมันแบบมันเป็นกลิ่นน้ำหอมของคนใกล้ตัวคนนั้นซึ่งเขาใช้ไม่เคยเปลี่ยนกลิ่นเลย
อืม
แล้วพอมันลอยเข้ามาปุ๊บแล้วมันแบบ เหมือนทุกอย่างกลับมาหมดเลยอ่ะ
เออ
มันเป็นความทรงจำที่แบบภาพทุกอย่างกลับมาหมดมันไม่ได้แปลว่าเราจะกลับไปรักเขาใหม่นะแต่มันเป็นมันระลึกถึงขึ้นมามากๆเลยและในความรู้สึกนั้นอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นความประทับใจที่เราบอกกับตัวเองเลยว่าโอ้โหกลิ่นมันสามารถสร้างภาพความทรงจำหรือแม้แต่มีผลต่อความรู้สึกหรือแม้แต่อารมณ์ของคนที่มากถึงขนาดนี้เลยเหรอ
สร้าง character ของคนได้เลยนะอืม
ถูกมันสร้าง character เลยและเชื่อป่ะตั้งแต่วันนั้นคือวันที่ผมอะบอกกับตัวเองเลยว่าจากเนี้ย ผมอะจะใช้น้ำหอมกลิ่นที่เป็นผม
อืม
กลิ่นที่จากเนี้ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะต้องจำเราได้แต่แน่นอนว่าต้องเป็นกลิ่นหอมนะจ๊ะไม่ใช่บอกโอ้โหจำได้ว่าอีนี่เหม็นมากเงี้ยต้องไม่นะ
อืม <laughs> เออไม่ได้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 
หรือแบบฉุนมากอันนี้ก็ไม่ได้นะแกมาทีไรฉุนทุกทีมันต้องเป็นกลิ่นที่เรารู้สึกเลยว่ามันใช่และเป็นกลิ่นที่เป็นตัวของตัวเอง
เออ อืม
ก็เลยเป็นคนที่สะสมน้ำหอม
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วเริ่มต้นจากความที่ชอบแล้วก็หลงไหลในน้ำหอมเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นศาสตร์หนึ่งซึ่งใครก็ตามที่รักในน้ำหอมก็จะรู้ว่าที่สุดของน้ำหอมคือน้ำหอมจากฝรั่งเศส
อืม
นะครับอันนี้สะสมแบบเป็นหลายร้อยหลายพันขวดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเป็นคนที่รู้จักกับน้ำหอมมาเยอะมากนะฮะจน
ค่ะ
กระทั่งในยุคหนึ่งหลายปีที่ผ่านมาผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนต้องรู้จักแล้วก็ได้ยินเยอะมากกับน้ำหอมที่ชื่อว่ามาดามฟิน
อืม
ผมเองก็เป็นคนหนึ่งซึ่งได้ยินนะครับแล้วก็ตอนแรกพูดเลยนะฮะว่าอาจจะเหมือนกับหลายๆคนด้วยซ้ำคือไม่สนใจน้ำหอมมีดาดดื่นทั่วไปฉันหาที่ไหนก็ได้แล้วถ้าฉันจะซื้อน้ำหอมจะซื้อน้ำหอมที่เป็นแบรนด์แบบโด่งดังมากๆแบบนี้และต้องเป็นน้ำหอมจากฝรั่งเศสสิผมเป็นคนหนึ่งซึ่งไม่เคยสนใจมาดามฟินมาก่อนนะครับและเชื่อไหมว่าสิ่งที่จุดเปลี่ยนของมันก็คือ
เออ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 
มันได้กลิ่นที่เราชอบในหลายๆกลิ่นและผมอยู่ในวงการเนี่ยอยู่กับคนรอบๆตัว
อืม
ทุกครั้งที่มันเป็นกลิ่นที่ผมประทับใจและถามว่าเฮ้ยน้ำหอมอะไรอ่ะเฮ้ยน้ำหอมอะไรอ่ะผมจะได้คำตอบเดียวกันเสมอคือมาดามฟิน
อืม
แต่เป็นมาดามฟินกลิ่นอะไรเป็นมาดามฟินกลิ่นอะไรจนเราเริ่มแบบเหรอใช้มาดามฟินเหรอเฮ้ยคุณใช้มาดามฟินเหรอเพราะคนในวงการใช้เยอะมากจริงๆ
เออ อืม
จนเราก็เลยเริ่มคุยกันว่ากลิ่นที่เราประทับใจแบบนี้เนี่ยเป็นกลิ่นของมาดามฟินมาดามฟินคืออะไรมันเป็นยังไงจนถึงเพิ่งมาเข้าใจว่าจริงๆแล้วมาดามฟินเป็นน้ำหอมที่นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะ
ใช่หัวน้ำหอมเขาเอามาจากอย่างนั้นเลย
ถูกเลยนะฮะเราได้รับการรับรองนะครับจากสมาคมน้ำหอมนานาชาติที่ชื่อว่า IFFA ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์แปลว่ามันคือของดีมีคุณภาพอย่างที่สุดและกลิ่นทุกกลิ่นที่ผมประทับใจเป็นกลิ่นที่ไม่ใช่แค่หอมธรรมดาแต่มันเป็นกลิ่นที่
ค่ะ อืม
พูดตรงๆนะคือมันเป็นกลิ่นที่ดูแพงมากมันเป็นกลิ่นที่ดูแบบฉีดแล้วมันมีคลาสอ่ะ
อ่า อืม
มันจะมีบางกลิ่นนะฮะที่เราเคยได้ยินแล้วแบบนึกในใจว่าโอ้โหผู้หญิงคนนี้สวยมากเลยอ่ะ
แต่กลิ่นไม่
แต่ไม่ฉีดดีกว่าว่ะนึกในใจแบบนี้ขอโทษนะฮะแต่ว่าไม่ใช่กับมาดามฟินและถามไปมันมีหลายกลิ่นมากหลังจากนั้นเราก็เลยเริ่มเปิดใจแล้วก็เลยเริ่มทำความรู้จักกับมาดามฟินทุกวันนี้มาดามฟินคือน้ำหอมที่ผมใช้นะ
เออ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  อืม
อ่ะเดี๋ยวค่อยบอกว่าใช้น้ำหอมอะไรกันละกันแต่อยากจะบอกว่าถ้าใครอยากลองนะครับผมอยากจะบอกเลยว่ากลิ่นของมาดามฟินความพิเศษของมันก็คือ
ค่ะ
นอกจากคุณฉีดแล้วคุณได้หัวน้ำหอมมาอยู่บนตัวคุณซึ่งกลิ่นติดทนนานแล้วนี่นะฮะเวลาที่มันผสม
อืม
กับกลิ่นของร่างกายของตัวเราเองซึ่งทุกคนในโลกมีกลิ่นของตัวเองอยู่แล้วไม่ได้แปลว่าคำว่ากลิ่นตัวไม่ได้แปลว่าต้องเป็นกลิ่นที่แบบเหม็นนะแต่คนเรามันมีน้ำมันมีเหงื่ออยู่แล้วโดยธรรมชาติทันทีที่เจอกับ
เหม็นเออ ใช่
มาดามฟินเข้าไปมันจะมีการผสมผสานเกิดขึ้นเป็นกลิ่นใหม่
อืม
ถ้าให้พูดภาษาแบบที่ทางวิทยาศาสตร์นิดนึงก็คือเหมือนกับเป็นฟีโรโมนมันเป็นกลิ่นเฉพาะตัว
อ่า
ซึ่งผสมกับแต่ละคนก็จะแตกต่างกันเช่นนะสมมติว่าขวดนี้สีดำนะครับฟิน in Black อันฉีดปุ๊บปุ๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยอยู่บนตัวผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บฉีดฉีดแล้วสมมติว่าคุณบุ๋มฉีดเหมือนกันปั๊บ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 
ค่ะ อืมอืม
ให้เวลามาสักพักหนึ่งนะกลิ่นของมาดามฟินขวดเดียวกันนี้เมื่ออยู่บนตัวผมกับอยู่บนตัวคุณบุ๋มปนัดดามันจะต่างกัน
อ๋อ
ซึ่งนี่แหละคือความพิเศษมากๆเพราะว่ามันสร้างอัตลักษณ์และที่สำคัญก็คือเราสามารถเลือกกลิ่นนี้ผสมกับกลิ่นนี้ได้อันนี้สมมติว่าหวานมากอ้าวงั้นเอากลิ่น sport sport ผสมหน่อยสิมันก็จะได้รู้สึกว่าแบบสดชื่นขึ้นมานิดนึงกลิ่นนี้สดชื่นมากผสมกับกลิ่นดอกไม้หน่อยอันนี้คือเสน่ห์แล้วก็ความพิเศษมากๆเลยเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกนะครับสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่เคยลองผมอยากจะบอกว่านี่คือสิ่งที่นอกจากจะสนุกแล้วเป็นของดีมีคุณภาพมากๆและมั่นใจเลยว่าคุณจะต้องชอบแล้วก็หลงรักเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อย่าคิดว่าของดีจะต้องแพงมากเสมอไปนะครับ มาดามฟินนะครับคลาสสิกวันนี้มาพร้อมกับโปรพิเศษเลยนะฮะขวดสีดำและขวดสี
อืม
เขียวแบบนี้นะครับ2 ขวดนี้นะฮะปกติแค่2ขวดเนี่ยเกือบ 3,000 บาทแล้วครับแต่ว่าวันนี้2ขวดคุณจ่ายแค่
เขียว ค่ะ อืม
1,990 บาทเท่านั้นและพิเศษถ้าหยิบโทรศัพท์แล้วกดเข้ามาตอนนี้เลยนะครับอันจัดให้แถมฟรีให้อีก1ขวดซึ่ง2ขวดนี้ดำกับเขียวเนี่ยเป็นกลิ่นคลาสสิกนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
มีอีก1ขวดพิเศษนะครับซึ่งเป็นขวดสีฟ้า
อืม
เป็นน้ำหอม summer นะฮะนั่นก็คือมาดามฟิน Finish นี่นะครับ
อืม
รวมแถมให้อีก1ขวดและถ้าโทรติดตอนนี้เดี๋ยวนี้นะครับ
ค่ะ
มีโลชั่นมาดามฟินแถมให้อีก3หลอดด้วยกันแบบนี้รับไปเลยนั่นแปลว่าคุณซื้อ2แถมอีก4รวมเป็น6ครับในราคาเพียง
ว้าว
1,990 บาทเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ก็ลาแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเราได้กลิ่นเรายังแบบแวบๆเรายังบอกโอ๊ยตายมันเป็นกลิ่นที่สดชื่นมากๆแล้วผมหลงรักมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะฮะ
อืม
คือตัวนี้คือตัวสีฟ้านี่แหละที่วันนี้นี่นะฮะบอกว่าเป็นอันพิเศษที่ขอเลือกมาให้แล้วแถมให้กับสำหรับทุกๆคนที่สั่งมามันเป็นกลิ่นที่แบบหอมแบบ
อ่า ค่ะ
โทษนะผมใช้คำนี้เวลาพูดกับเพื่อนคือ
อืม
หอมแบบผู้ดีผู้ดีอ่ะนะฮะนี่คือกลิ่น
อืม
summer ซึ่งได้กลิ่นเมื่อไหร่สดชื่นเมื่อนั้นนะครับไม่ฉุนแน่นอนยืนยันได้นะครับวันนี้ครับพิเศษเลยน้ำหอมมาดามฟินคลาสสิกนะฮะถ้าคุณสั่งซื้อโทรเข้ามาตอนนี้นะครับสีดำและสีเขียวอันจัดให้นี่คือกลิ่นโปรดของอันตอนนี้แถมให้เลยสีฟ้าแบบนี้กับมาดามฟิน
ค่ะ
Finish นะครับรวม3ขวดนะฮะพร้อมกับ body lotion นะครับซึ่งเป็น body lotion หัวน้ำหอมเหมือนกันของมาดามฟินนะครับเวลาใช้แล้วทาไปเนี่ยเหมือนกับทาน้ำหอมอยู่แล้วนะครับเหมือนกับใช้น้ำหอมขึ้นไปอีกนะฮะแล้วมันก็ผสมออกมาเป็นกลิ่นที่พิเศษขึ้นมาให้อีก3หลอดแปลว่าคุณได้ไปทั้งหมด6ชิ้นด้วยกันในราคาปกติแล้วเกือบ
อืม
6,000 แต่วันนี้คุณจ่ายแค่ 1,990 บาทเท่านั้นย้ำอีกต้องใช้มาดามฟินกันทั้งหมด
อืม อืม
เพราะมันแตกต่างจริงๆและกลิ่นดีจริงๆอยากจะบอกว่าคนในวงการใช้กันเยอะมากอย่างมีเหตุผลนะครับผมเคยเป็นคนหนึ่งซึ่งติดกับยี่ห้อเดิมๆ
ค่ะ
แล้วก็แบบคิดว่าแบบต้องเป็นยี่ห้อแบบนี้แบบนั้นแบบนั้นเท่านั้นถึงจะให้กลิ่นที่มันแบบใช่กลิ่นที่มันโดนหรือกลิ่นที่มันแพงแต่จริงๆแล้วมาดามฟินสามารถให้กลิ่นแบบนั้นได้และเมื่อผสมออกมานะครับหรือแม้แต่ผสมกันเองจะเป็นกลิ่นพิเศษเฉพาะตัวของคุณเท่านั้นนะครับสร้างกลิ่นและหากลิ่นของคุณให้เจอกับมาดามฟินลองเลือกดูครับว่าสีไหนแบบไหนเป็นกลิ่นของคุณลองผสมดูและให้มันผสมกับความเป็นตัวของคุณออกมาเป็นกลิ่นของคุณเองกับมาดามฟินวันนี้ซื้อ2แถม4รวมเป็น6นะครับ